แก้ปวดแล้ว คนหมดโลกไปขึ้นสมบูรณ์ชีวิตปลูกสมัยนาน บ่ได้ปลูกปีนี้ต้องหาปีฮื้อ เพราะไปซื้อเขาไว้บ้านสงเปื่อยเมื่อไหร่ วิทยากรบุคคลสำคัญนะครับท่านผอ.ประถมอาชีวะทุกแห่งครับที่ ตัวทำหน้าที่ได้เลยครับท่าน
ใจของพวกเราตลอดนะครับ ครับขอต้อนรับพวกเราเข้าสู่ผู้นำ สิบเปอร์เซ็นต์ ของการทำงานผู้นำ จะก้าวต่อไปในยามที่เราไร้ทาง เราจะมาสร้างแรงบันดาลใจให้คนอีสานเลยให้คนประเทศไทยขั้นตอนนี้เดียวสอง ขายอะไรรู้ไหม เป็นกำลังต้นแบบนะครับท่านกำลังโจนะฮะบริหารงานทางครอบครัวกับเศรษฐกิจไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับยินดีต้อนรับท่านกำนัน เมื่อวานผมนั่งรถไปที่ กาฬสินธุ์ เมื่อกี้ผมก็ ผมไม่เคย ผมกลัวมากนะครับกาฬสินธุ์กันหมดบางทีอาจจะทักทายไม่ทั่วถึงแต่วันนี้ก็ท่านรองนายกตอนนี้ถือว่าพี่น้องชาวอำเภอนามนเรา เป็นเกียรติที่สุด
ควรแล้วนะครับ จึงขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกาฬสินธุ์ กำหนดวิสัยทัศน์ ให้กาฬสินธุ์พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยกำหนด
เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ ปัจจุบันรู้สึกว่าจะเป็น ยี่สิบ ปัจจุบันเนี่ยมีวิสาหกิจ ชุมชนท่าน หัวหน้าสำนักงานสภาเกษตรกรก็ต้องถูก จับดำเนินคดีที่ได้ มาเป็นประธานในการ และก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องเกษตรกร
เป็นภาพแห่งความงดงามเป็นภาพแห่งอัจฉริยะ ปรบมือต้อนรับบรรยากาศความเป็นสิริมงคลเออปฐมฤกษ์นะครับความกล้าหาญของคนนามน พูดนะครับเรามีท่านทรงพลใจกลิ่น สุภาพบุรุษนักบริหารที่เราชื่นชมท่านที่เราเห็นท่านทั่วไปนะครับไม่เป็นไรครับท่านคนกันเอง นะครับนี่แหละคือก้าวแรกสุดยอดเลยครับวันนี้ในชุดสีขาวแจ็คเก็ตสีขาวเอาละนะครับพวกเราชื่นชมครับ
กระท่อมเนี่ยเป็นพืช เศรษฐกิจตัวใหม่ของจังหวัดกาฬสินธุ์ของเรา นะครับ ซึ่งจากการวิจัยเนี่ยก็พบว่า มีสรรพคุณ เป็นพืชสมุนไพรเป็นพืชที่ใช้ในเรื่องของการ รักษาทางยาได้เรื่องของไอ การเป็นพืชที่นำไปประกอบ แปรรูปได้หลายประการนะครับอาจจะทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้นะครับมีฤทธิ์ที่กระตุ้นเล็กน้อยนะครับก็ ส่งเสริมเกษตรกรบ้านเราให้ลองปลูกเป็นพืชทางเลือกดูนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ของเราเป็นพื้นที่เหมาะสมนะที่จะ ปลูกพืชกระท่อมเนี่ยแล้วก็ ดูอัตราการเจริญเติบโตเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับคิดว่าเป็นแนวทางที่ดีของเกษตรกรแนวทางหนึ่งนะครับแต่ที่สำคัญคือผมบอกว่า ให้ พิจารณาว่าเป็น อาชีพเสริมเป็นรายได้เสริมเป็นรายได้เสริมนะครับ ก่อนอย่าไปมุ่งหวังว่าจะเป็นรายได้หลักให้คิดว่าเป็นรายได้เสริมก่อน ถ้าหากว่าระยะยาวต่อไปแล้วเขาสร้างสร้างเม็ดเงินสร้างรายได้ให้มาก ก็อาจจะทำเป็นอาชีพหลักอันนั้นก็ไม่ว่ากันนะครับ เราก็เป็นขั้นทดลองของเรานะครับแต่ว่าเราลองจริงจังเราก็จะสนับสนุนทั้งจังหวัดให้ช่วยกันนะครับในการที่จะ ขยายพันธุ์ช่วยกันปลูกแล้วก็พัฒนาพันธุ์ให้เป็นพันธุ์ที่ดีขึ้นดีขึ้นนะครับ
ผมในนามประธานของกลุ่ม จังหวัดกาฬสินธุ์ ในการที่จะส่งเสริมหนึ่งครัวหนึ่งไร่เป้าหมายอยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนก้า หนึ่งพันห้าร้อย หมู่บ้านหมู่บ้านละพัน ตอนนี้เรามีก้าเตรียมพร้อมไว้แล้วประมาณ สิบล้านก้า ก็พร้อมที่จะแบ่งปันจังหวัดอื่นด้วย เราจะเอาจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นศูนย์กลาง วันนี้เราพร้อมที่จะเป็น ฮับของภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ ผมไม่มองเห็นพืชตัวใดที่ขายใบได้ แล้วเดือนหนึ่งมันเก็บได้สองครั้งหรือเก็บได้ทุกวันก็ได้ถ้ามันโตแล้วเพราะฉะนั้น ผมก็เลย ต้องจัดงานสัมมนาขึ้นวันนี้โดยท่านผู้ว่าและสภาเกษตรกร ให้ความร่วมมือและส่งเสริมจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นจังหวัดต้นแบบของภาคอีสานครับ สนใจติดต่อมายังกับผมเองได้ครับประภาส ยงกวิสัยครับ สามารถโทรหาผมได้ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม เก้า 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 ครับ